สวัสดีครับผม ตัวนี้เป็นหัวฉีด D-Max ตัว 53 นะครับ รุ่นตัวแรกนะครับ D-Max ตัวแรกนะครับ รหัสเขาจะ 53 นะครับ ก็ทำการล้างต้นมูลต้าอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เตรียมพร้อมที่จะประกอบ ก็ ต้นหัวฉีดก็ผมก็จะล้างความสะอาดให้ เรียบร้อยนะครับ ก็จะล้างได้ประมาณนี้นะครับได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นแล้ว ปลายก็จะเป็นปลายเก่าเบอร์879นะครับ เข็มยังเงาวิ่งอยู่เลยนะครับ เข็มสวยนะครับ เข็มสวย เข็มยังเงาอยู่นะครับ เข็มยังเงาอยู่ นะครับ ใช้ได้ทุกปลายนะครับ ยังลื่นอยู่ ยังไม่รั่ว นะครับ อันนี้คือ ใช้ต้นเก่า นะครับ ต้นเชียงกง สภาพเชียงกงก็เอามาถอดล้าง ก็จะได้ประมาณนี้ เปลี่ยนปลอกใหม่ให้ครับ แค่ปลอกก็คุ้มแล้ว แค่ปลอกก็คุ้มแล้วครับ เพราะเป็นปลอกแท้นะครับ ปลอกขีดเดียวของ D-Max โดยเฉพาะ นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค